ค่ะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือปลาซาบะย่างนะคะ อันนี้ก็คือย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะไปหาที่มีซอสนะคะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะเปิ้ลจะปิดแก๊สเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับช่อง Apple พาทำนะคะ วันนี้เปิ้ลก็จะพามาทำปลาซาบะย่างซอสนะคะ
สำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะคะ ก็จะมีปลาซาบะ น้ำมันงา ซอสหอย ซอสเทริยากินะคะ น้ำตาลทราย งาขาวคั่วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ปั้นจะเริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ซอสหอยนะคะ ซอสเทริยากินะคะ ใส่น้ำตามลงไปนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็จะรอให้เขาร้อนนะคะทุกคน เอาหนังเขาลงไปก่อนนะคะ อันนี้ปลาซาบะเป็นปลาที่เขาปรุงรสเค็มมาแล้วนะคะผมก็ซื้อมานะ อันนี้มีปลาแซลมอนนะคะเป็นจะย่างให้เด็กนะ นี่นะคะ เราก็ตั้งเขา เปิดไฟกลางๆนะคะ เราจะย่างเขาไม่นานนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแข็งเกินไปนะคะ เราจะเน้นรสชาติออกหวานๆนิดนึงนะคะ เราจะย่างเขาประมาณ 3-4 นาทีนะคะ นี่นะคะเป็นจะทำการกลับด้านเลยค่ะ นะคะได้สวยๆนะ เราย่างประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ค่ะไปหาที่มีซอสนะคะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะเปิ้ลจะปิดแก๊สเลยนะคะ และอันนี้ก็คือหน้าตาของปลาซาบะย่างซอสของเรานะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ